สุขสันต์วันอาทิตย์นะคะ วันนี้แม่ต๊อจันทร์สว่างมาแบ่งปันทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ต๊อ ใส่ชุดสีแดง <laughs> วันอาทิตย์สีแดงแล้วก็หน้าก็แดงด้วยนะคะ แดงจากการที่แม่ต๊อลงเร่งรัดการผลัดเซลล์เมื่อวาน ลงน้ำยาพอกสมุนไพรสดไป2ขวดนะคะ2ขวด เพื่อเร่งรัดการผลัดเซลล์ให้เร็วยิ่งขึ้น ให้เร็วยิ่งขึ้นก็คือแดงทันทีเลยค่ะ แดงอย่างนี้แม่ต้อจะกำกับอาการให้แดงแบบชมพูละเลือ ไม่ใช่แดง ไม่ให้แดงแบบมากกว่านี้ แดงประมาณเหมือนปัดแก้มแล้วการผลัดเซลล์เขาจะลอกตื้นๆ ถ้าแดงกว่านี้อีก ถ้าแม่ต้อลงอีกวันนี้มันก็จะแดงกว่านี้ แล้วก็จะอาการผลัดเซลล์มันก็จะลึกลงนิดนึง แต่แม่ต้อ กลัวจะไม่ทันวันงาน เพราะว่าแม่ต้อจะเผื่อไว้ลงบำรุงด้วยนะคะ คือ6หรือ7วันนะคะแม่ต้อก็ แม่ก็จะ ขุยก็จะหมดแล้ว เซลล์ที่ตายเซลล์ที่เสื่อมก็จะหลุดออกหมดแล้วนะคะ ก็ แม่ต้อ วันที่14นี้จะมีงานที่บริษัทจันทร์สว่างนะคะเผื่อไว้ให้ได้ลงบำรุงหน่อยสัก 2-3 วันเผลอๆแม่ต้ออาจจะหมดภายใน5หรือ6วันเท่านั้นนะคะ ก็มีเวลาเยอะอยู่ มีเวลาเหลือเฟือเลยค่ะ ทีนี้แม่ต้อ วันนี้ไม่ได้มาล้างหน้าให้ทุกท่านดูนะคะ วันนี้จะ มาคุยว่าเมื่อเกิดอาการก่อนสวยแบบนี้ก็อาการก่อนสวยคืออาการที่แม่ต้อตั้งใจทำ เพื่อจะเร่งรัดการผลัดเซลล์ให้กระเทาะเซลล์อีกรอบ2เมื่อที่ผ่านมาคือรอบที่1อันนี้จะผลัดเซลล์รอบ2รอบ2แล้ว ก็จะลอกแบบ6หรือ7วันก็จะทันงานพอดีนะคะ แล้ววันนี้แม่ต้องมาแบ่งปันเยอะเลยค่ะ โอ้ ทานคนเดียว อันนี้ น้ำมะพร้าวร้อนๆอากาศร้อนๆอย่างนี้ดื่มน้ำมะพร้าว สดชื่นดีนะคะ และมีประโยชน์ด้วยนะคะ น้ำมะพร้าวนะคะ ผู้หญิงเราควรจะดื่มนะคะ สารชะลอวัยเหมือนกันนะคะ แล้วก็แม่ต๊อ เมื่อวานยังติดใจเทมเป้อยู่นะคะแม่ต๊อทำเมนูเทมเป้อีกแล้วค่ะ วันนี้ชอบมากเลยเทมเป้ เทมเป้นี่แม่ต๊อจะทำไว้ทานได้ประมาณสัก2ไม่เกิน3วันนะคะ2หรือ3วันก็จะหมดนะคะ ก็คือไม่ทำมากกว่านี้ เดี๋ยวเราจะทานไม่ทันแม่ต้อต้องการที่จะใหม่ๆอยู่เรื่อยๆ ก็เลยต้องทำอยู่เรื่อยๆทำให้แบบแทนเนื้อสัตว์นะคะ เทมเป้เมื่อเช้าทานกับกาแฟอีก อร่อยมากเลยนะคะ เทมเป้แล้ววันนี้ก็ชอบเมนูเมื่อวานติดใจเมื่อวานยัง กลิ่นโชย ลึกขึ้นอยากทานอีกวันนี้ก็เลยทำอีกนะคะทำมาอีกก็คือนี่ค่ะ เมนูของแม่ต๊อนะคะทานเป็นข้าวเย็นไปเลยนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าจะไม่ทาน จนถึงพรุ่งนี้เช้าแม่ต๊อจะไม่ทาน ข้าวเย็นวันนี้เวลาเกือบจะบ่าย4 โมงแล้วนี่คือข้าวเที่ยงของแม่ต๊อนะคะ แล้วก็ ส่วน แม่ต๊อจะติดใจมากเมื่อวานอร่อยนะคะท่านทุกท่านลองทำดูนะคะเมนู ยำเทมเป้นะคะยำเทมเป้และแม่ต๊อจะใส่สะเดาด้วยโรยด้วยค่ะมันจะ คือเข้าขากันดีมากเลยเป็นคู่จิ้นกันดีนะแม่ต๊อชอบกินอะไรที่ขมๆนะคะมันจะเป็นยาหวานเป็นลมขมเป็นยา <laughs> แล้วก็แม่ต๊อ รู้เลยว่าค่ะว่าช่วงนี้ฤดูของสะเดาเราต้องทานนะคะเดี๋ยวเขาจะวายก่อนนะคะต้องทานนะคะระบายด้วยแล้วก็เป็นยาจริงๆนะคะนี่คือข้าวเย็นของแม่ต๊อนะคะข้าวเย็นแม่ต๊อประมาณบ่าย 4 โมงนะคะ นี่ค่ะเมื่ออัดคลิปเสร็จแล้วแม่ต๊อก็จะทานแล้วค่ะทานเป็น ข้าวเย็นกับข้าวเที่ยงอันเดียวกันพูดผิดค่ะขอโทษนะคะก็คือข้าวเย็นกับข้าวเที่ยงของแม่ต๊อเนี่ยคืออันเดียวกันเป็นมื้อเดียวกันแล้วแม่ต๊อทานข้าววันละ2 มื้อนะคะวันนี้แต่บางวันแม่ต๊อก็ตะบะแตกก็ทาน3เหมือนกันนะคะคือก็ บางทีเราก็สายกลางบ้างไม่ แต่มีอาทิตย์เมื่อกี้อาทิตย์ที่แล้วแม่ต๊อจะมีหนักไป 2-3 มื้อเพราะฉะนั้นที่เหลือของสัปดาห์หนึ่งน่ะแม่ต๊อจะขอ เบาลงนะคะเรื่องทานอาหารแล้วทีนี้อันอีกอัน มะม่วงเนี่ยก็มีประโยชน์นะคะต้องทานนะคะบำรุงสายตาด้วยต้านอนุมูลอิสระด้วยผิวเราจะดีด้วยนะทานไปทานเลยค่ะมันไม่ต้องกลัวว่าจะอ้วนนะคะเพราะว่าไม่ได้เอาสุกงอมมากแม่ต้อจะชอบแบบห่ามหน่อยนะคะอันนี้มะม่วง ทานคนเดียวจนถึงก่อน 6 โมงเย็นแม่ต้อทานได้นะคะไม่ต้องไปกลัวว่าจะอ้วน แล้วอันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะคะน้ำนมถั่วแม่ต้อ ยังคงไว้อยู่ต้องทานทุกวัน อร่อยในฝีมือตัวเองค่ะอ่ะทีนี้แม่ต๊อจะมาคุยเรื่องสมุนไพรต่อนะคะคือหลังจากที่แม่ต๊อเร่งรัดการผลัดเซลล์เมื่อวานลงน้ำยาพอกสดวันนี้แม่ต๊อก็ล้างหน้าตื่นขึ้นมาก็มันก็จะพาวๆเหมือนเราเป็นไข้นะคะ เหมือนเราเป็นไข้นิดๆนะคะก็ตีเป็นสบู่เป็นฟองเลยนะคะเมื่อเช้าเนี่ยแม่ต๊อแต่แม่ต๊อไม่ได้ล้างสบู่เมื่อเช้าเห็นแม่ต๊อก็เลยล้างมูดโฟม ไม่ต้องตียากค่ะท่านใดมีสบู่ก้อนกลมสบู่สมุนไพรก้อนกลมท่าน ก็ล้างไปเลยค่ะสบู่ก้อนกลมตีเป็นฟองนะคะเยอะๆเลยค่ะแล้วก็ปะอย่างนี้นะคะล้างหน้าช่วงนี้เราต้องปฏิบัติหน้าแบบเบามือนะคะ แล้วเอาน้ำราดเลยพอราดเสร็จแล้วน้ำแม่ต๊อก็จะพอกผงพอกผสมกับน้ำเย็นเลยค่ะ ตอนเช้านี่มีอาการลุมๆนะคะแต่พอ ตอนนี้หายแล้วค่ะแม่ต๊อว่าเย็นนี้แม่ต๊อก็จะลงชุดรักษาต่อเลยนะคะ แม่ต๊อ จะใช้ชุดไฮโซไล่ขุยต่อเลยเพราะว่าแม่ต๊อถ้าแม่ต๊อจะมาเร่งรัดด้วยไอ้ พวกที่แบบเข้มข้นอย่างสิวเอ็กตาฝ้าเอ็กตากลัวจะลอกนานแม่ต๊อจะเอาไม่เอาลอกนานมากเพราะว่าได้เวลามีเวลาน้อยนะคะ ก็จะได้ให้ลอกให้ทันวันงานวันที่14นะคะ แล้ว ระหว่างวันแม่ต๊อก็ยังตบผงพอกอยู่เรื่อยๆนะคะเมื่อกี้ก็ยังตบไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่ามันยิบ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 มันเริ่มแล้วค่ะเซลล์ที่เสื่อมมันเริ่มจะฝ่อแล้วเมื่อแม่ต๊อลดอาการได้เซลล์เสื่อมจะเริ่มฝ่อลงทันที เมื่อเซลล์เสื่อมฝ่อลงก็รอวันหลุดลอกพรุ่งนี้ก็เริ่มลอกแล้วค่ะง่ายมากเลยการผลัดเซลล์การผลัดเซลล์ผิวทั้งที่แม่ต๊อผลัดเซลล์เพิ่งจะได้13หรือ14วันเองนะคะหน้ายังนวลยังเด้งยังฟู แต่เราสามารถเร่งรัดให้เขาเร่งให้เขาผลัดเซลล์ใหม่อีกได้ผลัดเซลล์เอาเซลล์ ยิ่งผลัดยิ่งใสยิ่งลอกยิ่งจางยิ่งฟูยิ่ง firm ยิ่งเด้งยิ่งตึงนะคะนี่คือ ความมหัศจรรย์ของสมุนไพร จันทร์สว่างซึ่งใครได้มาสัมผัสก็จะรู้เอง นะคะแล้วหลังจากนั้นแม่ต้อก็จะ วันนี้ลดอาการได้เย็นนี้แม่ต้อก็จะใช้ชุดไฮโซไล่เลยค่ะไล่ขุยเลยค่ะแล้วก็พรุ่งนี้เช้าแม่ต้อก็จะไล่ขุยยาวไล่ขุยยาวไปสัก 4-5 วัน6ก็หมดแล้วนะคะ ชุดไฮโซก็คือ ซีรั่ม 1 2 กับ เอ็กเพิร์ทเพียวแล้วก็ไล่ขุยยาวเลยค่ะแล้วก็ผิวก็จะฟู firm แน่นจะตึงกว่ารอบที่แล้วอีกนะคะเพราะว่าอันนี้คือผัดรอบ2ถ้าผัดรอบ3ก็ยิ่งตึงกว่าเดิมแต่แม่ต๊อจะมีเวลาผัดแค่รอบ2เท่านั้นนะคะแล้วก็จะไปเที่ยวต่างประเทศกับบริษัทจันทร์สว่าง นำเที่ยวนะคะก็ นี่แหละค่ะแม่ต๊อ มาคุยให้ฟังว่าการเร่งรัดการผลัดเซลล์เสื่อม ใครๆก็ทำได้ขอให้มีความตั้งใจขอให้ใช้ให้ถูกวิธีในสมุนไพรจันทร์สว่างสมุนไพรจันทร์สว่างคือศึกษาแคตตาล็อกแผ่นพับหรือถามเจ้าของศูนย์ถามผู้เชี่ยวชาญ 2 ใช้ครบชุดครบขั้นตอนนะคะต้องใช้ครบชุดครบขั้นตอนไม่ใช่ว่าใช้อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วจบอย่าให้คุณหายจากการเป็นสิวเป็นฝ้าไม่ใช่คุณต้องใช้ครบชุดครบขั้นตอน 3 ปฏิบัติให้ถูกวิธี ค่ะแล้วก็ 4 ห้ามใช้สินค้าอื่นปะปนอย่างเด็ดขาดนะคะเพราะสมุนไพรเราเป็นสมุนไพรไทย ถ้าเราใช้สินค้าอื่นมาปนซึ่งสินค้าอื่นเราไม่มั่นใจว่าเป็นสมุนไพร 100% ไหมถ้าเป็นเคมีมาคุณมาทาแล้วเกิดมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาเราจะวิเคราะห์ไม่ถูกแต่ถ้าเอฟเฟกต์ของจันทร์สว่างเรารู้เราเข้าใจเลยว่าเป็นอาการของสมุนไพรทำงานนะคะเพราะฉะนั้นแม่ต๊อก็เลยอยากมาแบ่งปัน ทุกท่านว่าขอให้มีความตั้งใจนะคะแล้วก็มีความเชื่อมั่น 1 เชื่อมั่นในบริษัทจันทร์สว่างนะคะ 2 เชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ เชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์และ3เชื่อมั่นในตัวเองนะคะว่าคุณจะต้องสวยเหมือนเพื่อนเพื่อนที่มารักษาก่อนหน้านี้ทำไมเขาสวยได้ทำไมฉันจะอดทนไม่ได้เขาก็ผ่านจุดเดียวกันนะคะซึ่งปัญหาคนไม่เหมือนกันบางคนปัญหาน้อยมันปัญหามากค่ะ แล้วอยากแจมมาคือเชื่อมั่นในแม่ต๊อนะคะแม่ต๊อจะดูแลหน้าคุณให้สวยเลยนะคะไม่ต้องกังวลนะคะ ยังไงก็มาฝากหน้ากับแม่ต๊อยินดีดูแลจนสวย แล้วก็ให้ความรู้เรื่องการผลัดเซลล์ ถ้าเรารู้วิธีการผลัดเซลล์ผิวเราจะไม่มีวันแก่ เราจะไม่มีวันเหี่ยว อาจจะเหี่ยวแต่จะช้ามาก จะไปช้าแม่ต๊อบอกว่าอายุไปเลยไม่ต้องตาม แต่แม่ต๊อจะชะลอผิวด้วยสมุนไพรนะคะ แล้วก็สวยสั่งได้กับแม่ต๊อจันทร์สว่างนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ หรือว่า add ไลน์แม่ต๊อได้ยินดีต้อนรับนะคะ แล้วก็รับรักษาทางออนไลน์ ไม่ว่าคุณจะอยู่ ต่างประเทศหรือคุณอยู่ในประเทศอยู่ที่ไหนก็ได้ค่ะ เรา add ไลน์กัน แล้วก็แม่ต๊อจะรักษาให้ จนหายนะคะ โอเคนะคะ หวังว่าวันนี้ แม่ต๊อจะมาให้ความรู้เรื่องช่วงที่มีอาการก่อนสวยแบบนี้นะคะ เรา แม่ต๊อแทบจะไม่ได้พักหน้าเลยนะคะ เพราะว่าอาการแม่ต๊อกำกับเองไม่ให้มันแหกโค้ง ไม่ได้ให้เป็นอาการเยอะก็เลยลดอาการแค่เช้าเดียวเท่านั้น ลดอาการของแม่ต๊อก็คือ2เย็นเท่านั้นคือพ่อของพ่อผสมน้ำเย็นกับไพเจลเย็นแม่ต๊อก็ยุบแล้ว พอยุบแล้วแม่ต๊อก็ไล่ขุยยาวด้วยชุดซีรั่มเซตและเอ็กเปิดเพียวไปนะคะ เมื่อเราเข้าใจ รู้ใจการทำงานของสมุนไพรเราจะไม่กังวลเลยนะคะ โอเคนะคะ วันนี้แม่ต๊อก็จะขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ